มีภาพมาให้นะคะกำหนดให้หนึ่งช่องแทนความยาวหนึ่งหน่วย โจทย์ถามว่าริบบิ้นสีเขียว ยาวกว่าริบบิ้นสีชมพูกี่หน่วย เราดูริบบิ้นสีเขียวก่อนนะคะ ริบบิ้นสีเขียวยาวมาจนถึงเส้นประสีฟ้า ลากลงมาหาสีเทาทางด้านล่างนะคะ นับสิคะว่า ริบบิ้นสีเขียวยาวกี่หน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ริบบิ้นสีเขียวยาว เจ็ดหน่วย ต่อไป ริบบิ้นสีชมพูล่ะคะ ริบบิ้นสีชมพู ยาวมาจนถึงเส้นประสีฟ้า ลงมาถึงสีเทาทางด้านล่าง นับสิคะว่า ริบบิ้นสีชมพูยาวกี่หน่วยคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ริบบิ้นสีชมพู ยาว ห้าหน่วย จากภาพ ริบบิ้นสีเขียว กับริบบิ้นสีชมพู สีใดยาวกว่าคะ ก็คือสีเขียว ก็จะตอบว่า ริบบิ้นสีเขียว ยาวกว่า ริบบิ้นสีชมพู ยาวกว่ากันกี่หน่วย เราดูส่วนที่ไม่เท่ากันนะคะ ก็คือจากสีชมพูไปถึงสีเขียวส่วนที่มากกว่านะคะ นับสิคะว่ากี่หน่วย หนึ่ง สอง ก็คือยาวกว่า สองหน่วย ตอบ ริบบิ้นสีเขียว ยาวกว่า ริบบิ้นสีชมพู สองหน่วย
Another time.